เดี๋ยวมีของมาฝากว่าเป็นอย่างเนาะนี่เนาะฮู้จักว่านี่เที่ยง
โดย
โดยทั้งเอื้อยมีหมักม่วงแล้วก็ขนมตอนนี้มาอยู่สามคนให้พี่น้องเลยเนาะทั้งคนก็ เก็บไปเรื่อยๆ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง FC เบิร์ดจุขู่จุคนเนาะเป็นภายในและก็ต่างประเทศทั้งสาวไล่ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องกับสู่ซ่องสาวไล่พะลออีกแล้วเพื่อนเนาะโดยก่อนอื่นสาวไล่ผากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไล่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะโดยทั้งสาวไล่ก็ขอมุกขอบใจทับชมคลิปสาวไล่แต่ต้นจนจบแต่ก็บ่ขามโฆษณาเด้อเนาะโดยมาพบพ่อกับสาวไล่มื้อนี้กับพี่เด็กพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดินทางมาบ้านน้องอุทัยอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะ โดยตอนนี้ก็ บ่ฮู้ว่าน้องอุทัยเพิ่นเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้เนาะ โดยทางสาวไร่ก็หากเดินทางมาฮอดเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยตอนนี้ก็ทางสาวไร่ก็สิเข้าไปหาน้องอุทัยก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปรับไปชมกันเลย ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านเพื่อนน้องอุทัยที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้า พี่น้องเลย ทาง เพื่อนน้องอุทัย คืบหน้าไปอีกแล้ว เพิ่นก็ ใส่ไม้แป้น อัดลมเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นไม้แป้นอัดลม เปลี่ยนทางเข้ามานี่ เข้าทางนี้ลองเบิ่งเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ มาแต่ละเทื่อเข้าแต่ทางประตูใหญ่ เรามาเข้าเบิ่งทางประตูหลังบ้านลองเบิ่งเพื่อนพี่น้องเลย โอ้ยอันเทคาเนี่ยเพิ่นเทมาว่านี่มื้อนี้เพิ่นแกะออกแล้วเนาะ โอ้เพิ่นใช้ไม้แป้นอัดลมเรียบร้อยแล้วเนาะ ไวพอสมควรนะพี่น้องเลย โอ้ย มาตรงนี้ก็ทางสร้างเพิ่นเฮ็ด ตัดไม้ตัดตอกอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ขอบใจ
อ้าวโดยสบายดีพ่อตู้ <laughs> โดยพ่อตู้ได้ยังอะนะ
ได้มาเรียก
ได้มาเกี้ยง
สร้างกินนี่
โดยโอ้มาทั้งสร้างกินน้ำกันโดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
เออสบายดีลูก
โดยใช้น้องอุทัยไปทางไหนแล้วแม่ตู้
เพิ่นขึ้นเทิง
เพิ่นขึ้นเทิงบ่โดย กินข้าวกินน้ำบ่แม่ตู้
กินแล้ว
โดยเนาะทั้งนี้แต่ทั้งไอ้สร้างเนาะเพิ่นกำลังตัดไม้ โดยเนาะทางนี้ก็เสียงมันจากหลังในพ่อพี่น้องเนาะก็ปล่อยทั้งให้สร้างคนเฮ็ดเฮือนหรือเฮ็ดหยังไปเนาะโดย โอ้ สาวบัวคำจะยืนยังสบายดีสาวบัวคำ โดยแล้วล่ะบ่เจ้าน่ะ อ๋อโดยน้องไทยอยู่พี่บ่โอ้แม่พี่น้องเนาะ หาน้องไทย โดยโอ้มานั่งดิ่นอยู่พี่บ้านน้องหลานะ สบายดี
สบายดี
โดย นี่เด้อมีของมาฝากว่าเป็นอย่างเนาะนี่เนาะรู้จักตัวนี่
ขอบใจ
โดย มีหมักม่วง หมักม่วงน้ำเพื่อนเอื้อยนั่นแหละ
โดย
มาไว้ให้เจ้ากอยแจวเฮ็ดสู่สร้างกิน
โดย
เพราะว่าสร้างเพิ่น กินข้าวตอนเที่ยงแล้วก็ต้องมีสมมีเมี่ยงกินเนาะ
โดย
โดย แล้วก็มีปิโป้น้ำ ซื้อมาให้น้องรัน
โดย
เห็นทั้งน้องรันเพิ่นมักเนาะเอื้อยก็เลยซื้อมาให้อีก
โดย
ขนมไข่แล้วก็คือว่า นิ่มๆเนี่ย ก็มาให้ยายกับน้องกิน โดยแก้วอยู่ว่ามีอย่างไงจ้ะวะจ้ะว่ามีอย่างไง มีอยู่จักอย่างอะนะ โอ้จ้ะว่าขนมอย่างนั้นน่ะ
บ่รู้
บ่ฮู้เคยกินบ่แบบนี้นะ
บ่
บ่เคย น้องกินอยู่แซ่บบ่จ้ะวะ น้องอุทัยบ่เคยกินขนมแบบนี้เทื่อ เคยกินแต่ปีโป้บ่
โดย
โดยเนาะ โดยเนาะ แล้วน้องอุทัยเนาะทาง FC เพิ่นบอกมาเนาะ การที่ว่าเอื้อยก็บ่อยากอันจุนจี้ชีวิตเจ้าเนาะหากแต่ตามคำแนะนำ FC เพิ่นบอกว่าถ้าน้องอุทัยบอกน้องอุทัยด้วยนะสอนน้องอุทัยด้วยค่ะว่าน้องอุทัยยังเล็กค่ะว่า
โดย
เขาบอกว่าถ้าเจอกล้องนะให้น้องนบมือสบายดีก่อนจะสวยงามที่สุดค่ะว่า โดย เนาะน้องอุทัยมื้อนี้กะเพิ่นกับพากัดมานั่งอยู่กระท่อมทางลุงเพิ่นนอนมื้อนี้เนาะกะทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกมันอยากเสียงหลังแน่เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย โดย
เว้ายันบ่ได้ยิน โดยมื้อนี้เฮ็ดหยังกินเฮ็ดกับข้าวสู่สร้างกินมื้อนี้
ตำบักถั่วแล้วก็คั่วไข่
ตำบักถั่วขัวไข่โดยเนาะ ก็เพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
โดยทางน้องอุทัยก็มานั่งอยู่พี่
โดย
โดยเปลี่ยนบรรยากาศเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
อยู่ใกล้ทางสร้างก็คือว่ามันเสียงหลังแน่เนาะ ถ้าบ่ได้มากก็ขึ้นฮอดได้ล่ะ กินฮอดกับข้าวมา
โดย
โดยมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนว่าคือแต่งตัวสวยผิดปกติแท้มื้อนี้คือปากแรงจะวายมื้อนี้ <laughs> หรือว่าแต่งตัวออกข้างนอกบ่
สิไปตลาด
สิไปตลาดโอ้โดยจังพ่อน้องอยู่ว่าแต่งตัวงามมื้อนี้เนาะ
โดย
มาแต่เก่าบ่เคยเห็นน้องทาสติ๊กปากแรงพ่อแม่พี่น้องเลย มามื้อนี้น้องทาปากแดงก็งามผิดหูผิดตาเล่นเด้ โดยก็เอาแบบว่า ให้พวกเอื้อยนี่มาคู่มือได้เลยนะความสวยหรือว่าความน่ารักของน้องเนาะ โดยน้องก็สิยิ้มบ่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
น่ารักขึ้นทุกวันทุกวันค่ะว่าเพราะว่าอีกอย่างกับน้องก็ สิได้ฮู้แบบแต่ละช่องมากกับแบบมีการบอกการสอนน้องไปนํเนาะ น้องก็ได้ฮู้ไปนํ
โดย
โดย หากแต่บัดหน้าบัดในก็บ่เฮ็ดเด้อล่ะเด้อที่ว่าแบบพวกเอื้อยสำบายดีก่อนเจ้าจังสำบายดีอะเนาะ
โดย
โดยเห็นกล้องแล้วเจ้าสำบายดีก่อนเนาะเด้อ เพราะว่าทาง FC เพิ่นมักแบบนั้นเพิ่นว่า
โดย
ถ้าแบบ
โดย
เพิ่นเห็นนะว่าน้องจะน่ารักขึ้นไปเยอะเพิ่นว่าซี่นะเนาะ
โดย
โดย อ๋อเพื่อนพี่น้องเนาะทางน้องไทยก็แต่งตัวสวยมื้อนี้ ใส่เสื้อแต่งหน้าแต่งตาหากแต่บ่ได้เขียนคิ้วติ
บ่
บ่เนาะหากแต่คิ้วดำปกติเนาะ โดยโดยเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดย
หลายคนบ่เข้ามาหามื้อนี้
บ่
บ่มี
โดย
โดยทั้งช่องใหญ่เพิ่นเด้
มีแต่สะบุญ
มีแต่สาบุญเนาะ
โดย
โดย โดยเนาะ ขนมนี่คันเพิ่นเอิ้นขนมอีหยังน้องอุทัยฮู้บ่
บ่ฮู้
เพิ่นเอิ้นขนมไข่บ่ขนมหยังขนมสังขนมกล้วยบ่ เคยกินอยู่บ่
บ่
บ่เคย ลองอยู่จะว่าแค้นจัก ติดคอได้ระวังติดคอแล้วบ่เคยกินนะ วันนี้น้องอันร้านก็ไปโรงเรียนคือเก่าบ่มื้อนี้กะ
โดยไปโรงเรียน
เนี่ย ใกล้สิเลิกแล้วตินี่เนาะ
โดย
การที่แต่งตัวสวยนี่แบบสิออกไปตลาดแน่สิไปเอาน้องร้านนำเลยบ่
บ่เพิ่นมากะดาบ่าว
อ๋อเพิ่นสิมากับระบ่าวมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้แต่หากแต่ว่าสิออกไปซื้อของซื้อมื้อนี้นะ
โดย
อ๋อ เป็นนี่ได้น้องอุทัย
แซ่บ
แซ่บบ่โดยบัดหน้าบอกให้สะบัวซื้อมาเพื่อเจ้าเด้อบัดหน้าเด้อ ทางสะบัวเพิ่นได้หยังมาฝากมื้อนี้ ฮะ
เป็นไดปีโป้แล้วก็
ได้ปีโป้คือกัน โอ
มัก้เกี้ยง
มะเกี้ยง
โดย
โดยทางเอื้อยมีหมักม่วงแล้วก็ขนมปีโป้มาให้น้องรัน อันนี้เพิ่นว่าแซ่บได้สะบัวเอ้ย ใช้สะบัว โดยสะบัว
สบายดี
น้องว่าแซ่บได้ขนมอันนี้นะบัดหน้าจะซื้อมาหลายเด้อ
โดย
โดยโดย
โดย เจ้า
มาให้กำลังใจน้องเนาะ
แม่นแต่เจ้ากินใจว่าแซ่บบ่
แม่น
เจ้าว่าหอมเนาะ
แม่น
เจ้าว่าหอมยังจะพูดบ่
อืมน่าจะเป็นไข่แล้วเนาะ
แม่นบ่น้องไทย แม่นความสะบัวว่าบ่ หอมแบบคือไข่บ่ <laughs> โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะว่าหยอกว่าแซวน้องพ่อแม่เออคือเพิ่นสิเอาไข่เฮ็ดเนาะน้องหลานเนาะ
มันอยากคือไข่ โดย
อันอ่อนนิ่มๆชั้นนั้นให้ยายกินช่วงสิถึกใจยายแล้วแบบนั้นนะ
โดย
เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี้เอ้ยมาคือครึ้มผ้าครึ้มพลบ่
โดย
บัดข้ออันค่ำตอน3 โมงหรือ4 โมงบัดเดดจะบาดนี่ น้องอุทัย
โดย
โดยมื้อเช้านี้ฝนตกบ่อยู่พี่
บ่
บ่มีบ่
บ่มี
โดยโดยเนาะ แต่ตอนเอื้อยเลยลงมาตอนที่ฮอดก็นี่ก็ฝนลงมิดอยู่เนาะล่ะแต่บ่แห้งเนาะ
โดย
โดยก็กับตอนนั้นก็ครึ้มผ้าครึ้มฝน พอลงมาแล้วบัด
ทางสาวไล่เพิ่นก่อน
บ่มีฝนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
สบายดีสาวไล่
โดยน้องๆไทยเนาะก็คือว่าตอนนี้ก็ แม่น4 โมงแล้วบ่เนาะ
โดย
โดยทั้งน้องก็สิออกไปหาซื้อของหรือซื้อกับข้าวกับน้ำมาเมียนเฮ็ดชูสร้างกินบ่อื่นบ่
โดย
โดยแต่ละมื้อเจ้าบ่เฮ็ดกับข้าวให้สร้างกิน
โดย
โอ้แบบเพิ่นบ่ได้ซื้อข้าวมาบ่มีหยังกะ
เทื่อเพิ่นก็ซื้อ
โดยเนาะเทื่อเพิ่นก็ซื้อข้าวมากินเองเพิ่นบ่
โดย
โดย ลางมื้อก็น้องอุทัยเฮ็ด
โดย
แต่ละมื้อมีหยังแน่จะเฮ็ดแต่ละมื้อ
มีอันตำถั่วจังนั่นแหละแล้วก็ตำ
มีหยังก็เฮ็ดได้น้องๆล่ะเนาะ
อ๋อ
โดย
โดย
ใครดอกเจ้าเฮ็ดเก่งเฮ็ดเป็นอยู่ เสาหลักในครอบครัวได้นี่เจ้า
โดยที่การที่จะออกไปซื้อกับข้าวมื้อนี้เนี่ยมีอย่างแน่สิออกไปซื้อนี่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เนาะ โดยเพราะว่าน้องก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปซื้อหยังมาเฮ็ดสู่สร้างกินเพื่อพี่น้องเลยเนาะ แต่ละมื้อก็เพิ่นก็เฮ็ดสู่สร้างกินลางมื้อก็พวกสร้างมันซื้อมาเองเนาะ
โดย
โดยเนาะตอนนี้ก็ทางเฮือนทางชานเจ้าเฮ็ดไปฮอดไสแล้วน้องละ
แบ่งปันกันกินได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
หากะเพิ่นตีแบบหลังคา
เฮาก็ตีแบบหลังคาเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้ไปเบิ่งทางเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนน้องอุทัยก่อนเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
โดยตอนนี้ก็สิให้น้องอุทัยนางกินขนมแซ่บๆซะก่อนให้พี่น้องเลยเนาะ โดยอันทั้งนั้นเอื้อยไปเด้อเสยดาเด้อ
โดย
โดยสำบายดีน้องละ
สบายด
โดี ยเนาะ โดยเนาะทางสาวไร่ก็มาชวนน้องคุยอยู่อันโฮมม่วงหรือว่ากระท่อมบอนเฮือนดุงเพิ่นนอนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดยโอ้นี่ก็ พี่น้องก็นี่ก็เป็นกอดอกไม้ดอกตอกเพิ่นอยู่ทางหลังบ้านนี่เนาะ โดยรถจักรรถหยังคือรถจักรทางสร้างเพิ่นได้นี่เนาะ แม่พี่น้องนะ ทางสร้างเพิ่นกะ ถือข้าวถือน้ำมากินอยู่ทั้งบ้านพี่เพิ่นน่ะเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ เลย โอ้เพิ่นพี่น้องเลย ทางสร้างเพิ่นกำลังตีแบบเฮือน แบบบ้านน้องอุทัยก็แบบคืบหน้าไปเรื่อยๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็มีอยู่3 คนมื้อนี้สร้างเพิ่นมาบ่หลายบ่นี้เนาะแต่เก่ามา4หรือ5ตอนนี้มาอยู่3 คนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางเพิ่นก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คืบหน้าไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลย ทางสร้างเพิ่นก็เลยตัดไม้ ออกได้เลยหน่อยเพื่อนพี่น้องเพิ่นว่ามันคดเนาะโดยเพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันซื่อแล้วสั่งสิเอาไปตอกแบบเพิ่นว่าเนาะ โดย แต่ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ขึ้นกำลังตีอันไม้แป้นอัดลมเพิ่นน่ะเนาะ โดยแต่ตอนนี้ทั้งตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงไงทั้งยายเพิ่นก็จังสิกินข้าวกินหยังเด้ยายตอนแรกนี่ยายเอ้ย
บ่ไม่มากินก็
บ่มีแนวกินบ่ตุ
บ่ไม่
โดย
จะสิกินหยัง
จะกินหยังวะเนาะ
โน่
ใช้ฟังประตูเห็นยังสตูนะ
มัน
มัดยางกระทุน
เออ
โอ้ มัดยางทุนสิไปเฮ็ดยิงยังเฮ็ดยังอะนะ
นี่คน
ยิงลูกกด <laughs> โอ้เคยไปหายิงบ่เจ้ากะ
แต่บ้า เฮ้ย
โอ้โห
เอ
สิได้เพียงก็โอ้ยเฮ็ดชงเพลงแล้วให้แล้ว
อบ่ตุ โดยก็แบบเฒ่าแล้วก็เราอยู่ซื่อบ่เป็นเนาะมักเฮ็ดจุบจอบจุบแจ๊บเนาะ
อยู่เป็นเนาะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ่ยาวเฮ็ดได้เพียง
เออเฮ็ดโอ้ย เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะ
เออเนาะ
เออโดย มื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกบ่มื้อนี้นะ
บ่
บ่ได้ออก
บ่
โอ้ก็สิแสดงว่ามื้อนี้ได้อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ แม่นบ่ยาย
อยู่เพื่อนเก็บกับขอบแขกแถวนั่นแล้วยังก็
โอ้
ขีดสร้างเพิ่น
โดย
คือเด็กน้อยนี่แหละ
ถ้ามื้อใดเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็เก็บหันเก็บนี่อยู่เฮือนเนาะ
โอ้
อ๋อ
มัน
เรื่องก็ไปยืนอยู่หั่นแหละอยู่บนสร้างเพิ่นเอาไม้ขึ้นค่ะ
เนาะ
คือเด็กน้อยนี่แม่ว่า
เพิ่นก็
ตื่นอยู่เพิ่นก็ได้
โอ้
บ่เห็น
ยังดีได้นี่เนาะประตู อันแม่ตู้เพิ่นย่องว่าประตูคือเด็กน้อยยังดีใจแล้วเนาะ โดยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกเสียงแซวแซวกับเว้ากับเวียกได้ยินเพิ่นพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทั้งสาวไร่ก็สิได้เมื่อแล้วเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดย เออถ้าจังสั้นก็เดี๋ยวเฮาเมื่อป้าได้เด้อประตูเด้อ
โน่
โดยสำบายดีประตูโดย เมื่อแล้วตู้เด้อ โดยเนาะ โดยเนาะก็คือทั้งปูนนี่ก็ทั้งสาบุญเพิ่นเอามาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะก็คือทั้งสาบุญบ้านนาเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะก็มาสมทบ เฮ็ดเฮือนน้องอุทัยตามเก่าตามเดิมเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ โดยทั้งสร้างเพิ่นก็กำลังตัดไม้ตัด ตอกกำลังสิตีแบบเฮือนน้องอุทัยให้พี่น้องเนาะแต่ว่า มันใหญ่เนาะเพิ่นก็ได้ตัดได้ขุยออกให้พี่น้องเลยเนาะ โดยอ่ะก็สิประมาณนี้ให้พี่น้องเนาะ เพื่อนน้องอุทัยก็คืบหน้าไปหลายเติบแล้วก็ดีมกดีใจน้ำน้องอุทัยเนาะทางเพื่อนทางซานเพิ่น ถึงซีโบแล้วก็ดีใจอยู่เพื่อนพี่น้องเนาะที่มีการช่วยเหลือเข้ามาเรื่อยๆเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยอากาศสิประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวไปคลิปก่อนคลิปหน้าพ่อกับสไลด์เด้อเนาะ โดยทั้งสไลด์กับขอบมูลขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนที่เฮ็ดเพื่อนน้องอุทัยเนาะโดยทั้งสไลด์กับขอบมุกขอบใจเด้อทำชมคลิปสไลด์แต่ต้นจบแล้วก็บ่ขามโฆษณาเนาะโดยทั้งสไลด์กาเข้ามาสบายดี